คือไม่ได้เพิ่งกลับมาเรียนได้3วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือตลอดระยะเวลาที่เรียนด้วยกันเนี่ยน้องเขาบ่นอะไรให้ฟังไหมว่าเออน้องเขามีเออเพื่อนไม่ค่อยคุยด้วยหรือว่าอะไรไงมีไหม
ไม่มีค่ะ
น้ำเป็นคนยังไง
น้ำเป็นคนร่าเริงค่ะแบบ ก็คือร่าเริงอะค่ะแบบ
อืม
ไม่มีแบบบ่นอะไรให้ฟังไม่มีค่ะแบบ ก็คือร่าเริงอะค่ะ
แต่ว่าบางคนข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ว่าเออโดนบูลลี่ น้องเข้าใจคำศัพท์ใช่ไหมบูลเออหรือว่าเหยียดนู่นเหยียดเนี่ย
ค่ะ
เพื่อนในกลุ่มยืนยันว่าไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนค่ะ
อืมอืม สุดท้ายแล้ว มีอะไรอยากบอกกับเพื่อนไหม
บอกว่าคิดถึงมากไม่น่าไปเร็วขนาดนี้ไปโดยไม่มี
อือฮึ ครับ
คำล่ำลาเลย
อืม
ไม่คิดว่า อยากรู้ว่าเครียดอะไรเป็นอะไรค่ะ
อืม วันนี้ต้องเป็นวันที่เราต้องถ่ายรูปรวมกันทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บรรยากาศวันนี้มันไม่มีน้องน้ำแล้วเนี่ย
มันรู้สึกเศร้ามาก ที่ไม่มีเขาค่ะ
อือฮึ
ปกติไปไหนก็ไปไหนด้วยกัน
อืม
น้าเป็นคนที่แบบเป็นคนน่ารักค่ะ
อืม
friendly ที่สุดอะ
อืม มันจะเรียนจบกันแล้วเนาะต้องถ่ายรูปด้วยกันเนาะ อืมวันนี้ไม่มีน้ำแล้ว